สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับรายการ ล่าท้าผี วันนี้เราก็จะมาล่าท้าผีในบ้านที่ชื่อว่า เอทฟิลโรดนะฮะ ไม่รู้ว่ามันจะหลอนขนาดไหน แล้วผมจะโดนผีตามมาหักคอหรือไม่ ต้องไปติดตามชมกันแล้วนะฮะ โอเค ภารกิจในวันนี้ก็จะมีใช้พาราโบลิกไมโครโฟนหรือว่าโทรโข่งนะฮะ ส่วนชื่อภาษาไทยไม่รู้ แต่ที่ได้รู้มันเป็นโทรโข่งแน่นอนนะฮะ โอเค แล้วก็หลบหนีระหว่างการไล่ล่านะครับ แล้วก็ใช้ อี เอ็ม เอฟ นะครับในการหาผีนะครับ หรือว่าปรากฏการณ์ธรรมชาตินะฮะ โอเค บอกเลยว่าหลอนแน่นอนนะครับ ในเกมนี้ ไป ผมก็จะเอาไฟฉายเข้าไปนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ อี เอ็ม เอฟ นะครับ แล้วก็กล้องถ่ายรูปนะฮะ เผื่อว่าเจอผีจะได้ถ่ายไว้เป็นหลักฐาน อ่านะฮะ หลักฐานสำคัญอะไรแบบนี้ โอ้ แค่เสียงก็หลอนแล้วฮะ บอกเลยว่าขนตูดลุกกันเลยทีเดียว เอ้ย จะมาหยอดมุกตลกทำไมเนี่ย นี่มันรายการผี เราก็ต้องคุมโทนนะ เราต้องบิวนะฮะ ให้มันน่ากลัวสิแม่งอะไรเนี่ย โอเค อุ้ย โอ้โห บรรยากาศนี่ดูวังเวงบ้าง บ้างอะไรอ่ะเอ้ย เสียงอะไรอ่ะ อ้าว อี เอ็ม เอฟ ตรวจจับเจอบางสิ่งบางอย่าง มาจาก ไม่ใช่ ไม่ใช่ห้องนี้เหรอ ไม่ใช่ ใต้ดินหรือเปล่า ไม่รู้นะฮะคุณผู้ชมฮะ ไม่ใช่สิ ชั้นบนนั่นแหละ อุ้ย โอเค ตอนนี้นะครับเราก็ได้พบกับอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ดาวห้าแฉกนะครับ ดูทรงผีตัวนี้จะต้องเป็นผีเกี่ยวกับซาตานแน่นอนนะฮะ ใช่หรือเปล่าไม่รู้ เฮ้ย เราเจอหลักฐาน อี เอ็ม เอฟ ห้า นะฮะตอนนี้ เดี๋ยวทำไมเราไม่เปิดเบรกเกอร์เนี่ย เออโอเค คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผีก็ได้เดินอ่าเดินตามผมอยู่นะฮะ บอกเลยว่ามันน่ากลัวมาก นะฮะ ขนตูดลุกเลยเอาอีกแล้วเอาแล้วหยอดมุกอีกแล้วเฮ้ย นี่แบบพยายามไม่ตลกอยู่วะเนี่ยโอ้ my god กำลังแบบบิ้วเลยเนี่ย ตายแล้วสงสัยผมเป็น ตลกธรรมชาติแล้วแหละ ผมการที่ผมจะบิ้วให้มันน่ากลัวเนี่ย มันเป็นอะไรที่โคตรจะฝืนเลย เอาละฮะคุณผู้ชมฮะ เราจะเช็ค รอยนิ้วมือนะครับ ไม่มีครับโอเค ไม่พบรอยนิ้วมือนะฮะ เฮ้ย ตรงไหน ตรงไหน What โอ้โห มาแต่เสียงตัวอยู่ไหนอะ ตัวอยู่ตรงไหนไม่รู้นะฮะตอนนี้ หากระดูกดีกว่า เอาละครับคุณผู้ชมฮะ ตอนนี้เราก็ จะหากระดูกนะครับ เพราะว่ากระดูกเนี่ยเป็นหลักฐานสำคัญมาก เพราะว่า เป็นเอ่อกระดูกของ ผู้เสียชีวิตนะครับ ในบ้านหลัง เอ่อ แม่งเอ้ยโดนถอดหูแล้วมั้งเนี่ย เป็นกระดูกของผู้ที่เสียชีวิต ในบ้านหลังนี้นะครับ ก็ น่ากลัวมากนะครับ เราจะหากระดูกก่อนนะครับ ไม่รู้ว่ากระดูกของผู้เสียชีวิตในบ้านหลังนี้จะเป็นลักษณะไหนนะครับ จะเป็นกระดูก ไดโนเสาร์หรือว่ากระดูกหมานะครับ เอาละ คุมโทนหน่อยดิเฮ้ย แม่งเอ้ย นี่ผมพยายามไม่ตลกแล้วเนี่ยผมจริงจังนะ ทุกคนครับผมโอ้จริงด้วยครับมันเป็นกระดูกหมาจริงด้วยฮะ หรือไม่ เจ้าของบ้านหลังนี้อาจจะเลี้ยงสุนัข ก็เป็นได้นะครับ เลยมีกระดูกหมาอยู่นะ เอาละ ตอนนี้เรามีรูปถ่ายทั้งหมดสามรูปนะครับก็จะเหลือ ทั้งหมดเอ่อ หกรูปนะครับตอนนี้ เสียไปหนึ่งรูปไม่เป็นไร เรามี อี ห้า ใช่ไหม เกลือ เอ่ อกางเขนแล้วก็ Spirit Box นะครับ เราจะโรยเกลือตรงนี้นะฮะ เพื่อเช็คให้แน่ใจว่าผีเป็น Wraith หรือไม่นะ ผีเป็น Wraith หรือเปล่าอะไรแบบนี้เข้าใจไหม อืม เอาไงดี ใช่แล้ว คุณผู้ชมครับ เรา เจอ ดาวห้าแฉกใต้ดินใช่ไหม เราสามารถเล่นมันได้ อุ้ย เราสามารถเล่นมันได้นะครับ เพราะฉะนั้น เราจะเล่นเลยในตอนนี้ แต่ว่าเราต้องกินยาก่อนนะครับ เพื่อให้ค่าสติของเรามัน เต็มร้อยนะฮะ แล้วก็ จะได้เล่นได้นะ ไปหนึ่งกระปุก อ้อใช่แล้วครับ มันยังสามารถถ่ายรูปผีได้ด้วย ถือว่าเจ๋งสุดๆไปเลยใช่ไหม ใช่ มันเจ๋งสุดๆไปเลย เพราะฉะนั้นเราก็จะมาแอบในห้องนี้นะครับ ทีนี้เราก็จะเอากล้องนะครับ ไปถ่ายผีเลย ไม่ใช่เดี๋ยวนี้มัน Spirit Box คุณผู้ชมครับ เราจะต้องจับเวลานะครับ เพราะว่าในเกมนี้ มีเอ่อ Spirit นะครับ อยู่ใน choice นะ ไปพร้อมแล้ว โอ้ มืดมากเลยครับ ใต้ดิน บอกเลยว่าขนลุกซู่นะครับ ไปแล้วเจอกัน โอ้ มันจะเป็นผีเดินปกตินะครับ ผีตัวนี้ เรียบร้อยฮะ เราได้ทำการ จุดธูปเรียบร้อยนะฮะ ทีนี้เราก็แอบเลย ถ้าให้ฟังจากเสียงแล้วนะครับ เป็นผีเดินปกตินะ ไม่ใช่ไรจูฮะ ไม่ใช่ทวินฮะ แต่กระพริบปกติหรือไม่ อันนี้เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ไม่ใช่เฉด เดินปกติทุกอย่าง ก็มาถึงตอนนี้แล้วนะครับ อาจจะ อาจจะอะไรอ่ะอาจจะนานไม่นานสิมันหยุดล่าแล้ว หุย เอาแล้วโยนของแล้ว โอ้ใช่ครับคุณผู้ชมฮะ เราลืมเอา เอ่อ โทรโข่งมาครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะเช็คสปิริตก่อนก็ได้นะฮะ โอ้ผีจับประตูอีกแล้ว ขอดมยาดมแป๊บหนึ่งนะฮะ คุณผู้ชมครับ โอ้เต็มกราฟ โอ้เต็มกราฟอีกแล้วโอ้ โอ้เต็มกราฟอีกแล้วโอ้ ตอนนี้นะครับก็หนึ่งนาที ครึ่งแล้วนะฮะ เราจะมาดูกันว่าตัวนี้จะเป็นสปิริตหรือไม่นะครับ โอ้เต็มกราฟโอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้ โอเคครับ ตอนนี้อุ้ย แหม ช่างเป็นผีที่ อารมณ์ดีเสียจริงฮะ เล่นเปียโนด้วยนะครับ ถือว่าเอาเรื่องกันเลยทีเดียวเชียว โอ้ เดี๋ยวเราจะเช็ค จินนะครับ ทันไหมเนี่ย โอ้ตัวนี้ไม่ใช่จินนะครับคุณผู้ชมฮะ ปิดประตูทันไหมเนี่ย โอเค จินไม่ใช่โอนี้ไม่ใช่โอ้ โจทย์นี้มันยากเสียจริงฮะโกเลียวหรือเปล่า อ่า สงสัยโกเลียวแล้วนะฮะ หรือว่าเราจะได้แก้แค้นโกเลียวแล้ว เพราะว่าไมลิงก็ไม่ใช่นะตัวนี้ แล้วมันก็เกิดห้องเปียโน ใช่แล้ว โอ้ขนตูดลุกกันเลยทีเดียว เอางี้ครับคุณผู้ชมครับ ผมคิดว่าเรามาหาหลักฐานกันดีกว่านะครับ คือ เราไม่แน่ใจว่าตอนนี้เราเจอผีอะไรนะฮะ เฉดหรือเปล่าก็ไม่รู้ อืม เรากินยาดีกว่าฮะ โอเคบอกเลยว่าตอนนี้เต็มกราฟโอ้ตายแล้วโอ้ไม่เป็นไรฮะคุณผู้ชมอะ พาราโบลิกทำเมื่อไหร่ก็ได้ ใช่แล้ว ทำเมื่อไหร่ก็ได้ฮะพาราโบลิกเนี่ย อันนี้แม่งไม่ใช่รายการผีแล้วอันนี้แม่งเลือนแล้ว <laughs> ไป เลือนแล้วเลือนแล้วอันนี้เริ่มเลือนแล้ว ไอ้สตีฟ โอ้โห อี เอ็ม เอฟ ดังเป็นว่าเล่นเลยนะครับเนี่ย เอาไว้ตรง นี้ดีกว่า โอ้มี freezing ด้วยนะครับคุณผู้ชมฮะ บอกเลยว่าอุ้ย บอกเลยว่าหลอนสุดๆเลยฮะคุณผู้ชมฮะ คุยหน่อย คุยหน่อย My God สวย ถ้ามี freezing จะเป็นเฉดอย่างนั้นเหรอ อืม งั้นเรามาเช็ค เฉดหน่อยละกัน เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันจะมี freezing หรือไม่ อุ้ยไฟกระพริบว่ะ จัดไปไฟกระพริบ ไม่ใช่ตรงนี้ฮะผีแค่เดินมาจากประตูเฉยฮะ นี่ตรงนี้ต่างหากคือของจริง นี่ฮะ หนึ่งจุดเก้า ฮะ สามจุดศูนย์ ฮะ สามจุดศูนย์ ฮะตรงนี้ หนึ่งจุดเก้า ครับ หนึ่งจุดสาม ครับ มีโอกาสเป็นโกเรียวเหมือนกันนะครับในเกมนี้ Spirit Box ไม่น่ามีนะครับผมเช็คดูแล้ว เดี๋ยวเรามาเช็ค อุ้ย อี ห้า นะครับ อี ห้า อี ห้า เดี๋ยวเรามาเช็ค DOTS ดีกว่าครับ อาจจะเป็นโกเรียวก็เป็นได้นะในเกมนี้ ถ้าเป็นโกเรียวก็ดี เราจะได้ไม่ค้างคาใจกันนะครับ แม่งรู้สึกแปลกๆว่ะแม่งตัวเองพูดอย่างเงี้ย <laughs> พอละ รายการผีเนี่ย แม่งเป็นรายการอะไรก็ไม่รู้อ่ะโอเคเรามาดูดอทดีกว่า กินน้ำมันนะ กินน้ำแป๊บนะ โอเคนะครับคุณผู้ชมฮะ เออตอนนี้ไม่เห็น DOTS เลยโอ้โหโยนของอะไรขนาดนั้นอะ สปิริตไม่ใช่ Wraith ไม่ใช่ Raiju ไม่ใช่ Twin ไม่ใช่ Oni ไม่ใช่ Jinn ไม่ใช่ Shade Goryo โอบาเกะ Myling แต่มันไม่มี fingerprint นะดิทุกคน ผมไม่เห็นเอ้ยลองเช็คอีกรอบไหม ก็ไม่เสียหายนะเอาจริง ผมว่าลองเช็ค fingerprint อีกรอบแล้วกัน เพราะตอนเนี้ย โอ้ยเฮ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 ้ย คือเราเจอแค่หลักฐานเดียวไง เนี่ย ghost writing มันก็ไม่เขียนเนี่ย DOTS ไม่เห็นนะ ในกล้องก็ไม่เห็น ตาเปล่าก็ไม่เห็นเหมือนกันใช่ไหม อ่ะฮะ แต่มี freezing นะ แต่ไม่ใช่แต่มันไม่ติดลบอะ แต่มันแค่หนึ่งจุดแปดใช่ไหมไม่ได้แบบมีติดลบอะ หนึ่งจุดหนึ่งเนี่ย Ghost Orb เหรอเออใช่ ถ้า Ghost Orb จะเป็นตัวอะไรอะโอบาเกะเหรอ โอบาเกะต้องมี fing สิแต่เราไม่เห็น fing ใช่ไหม เราไม่เห็น fingerprint เลยนะ เฮ้ย อ๋ออีเวนต์แห่ครับ ไม่เห็น ghost orb นะห้องเนี้ย ไม่เจอเลยอะ มีแต่โยนของเนี่ย Spirit Box อยู่ไหนอะ อุ้ย ตายแล้วนี่มันตัวอะไรวะเนี่ย หลักฐานไม่ให้เลย DOTS ก็ไม่เห็น อุ้ย อ่าเอาแล้วเอาแล้วเฉดไม่ใช่เฉดไม่ใช่ โกเรียวโอบาเกะมาเด้งโอ้น่าจะเป็นโกเรียวไหมอ่ะ เพราะว่า fingerprint ไม่มี เสียงเท้าก็ไม่ได้เบาด้วย น่าจะเป็นไอโกเรียวครับได้เวลาล้างแค้นมาแล้ว มาเลยกล้องอันไหนอะเปิดไฟดิ กล้องถ่ายรูปอยู่ไหนเอ่ย ผมว่าตรงไหนอะ อยู่ไหนวะ กล้องถ่ายรูปตายและวาง วางมั่วซั่วเลยเนี่ย อ๋ออยู่นี่โอเคโอเค ตายแล้วถ่ายไม่ทัน stack แรก ไม่เป็นไร มันมีอีกอันนึงไม่ใช่หรอกางเขนอ่ะ เอานี่นี่นี่ตรงนี้ อ้าว อ้าว ตึงจัด ตึงจัด ตึงจัดตัวนี้ ก็ตามนั่นแหละครับ น่าจะเป็นโกเรียวนะครับ ในเกมนี้ โอบาเกะไม่น่าใช่ เพราะว่าไม่มี fingerprint นะ อาจจะเป็น DOTS นั่นแหละ เออ คิดว่า เพราะว่ายังเพราะว่าหลักฐานอื่นๆน่ะ เราหาไม่เจอแล้ว คือเราเจอแค่นี้ไง เจอแค่นี้ มันก็น่าจะมีแค่นี้แหละฮะ คุณผู้ชมฮะ สวย เราเอาแค่รูปพอนะ เราไม่ เอ๊ะ หรือจะเล่นดีวะ วิ เฮ้ย ทำไมมันเอาเรื่องจังตัวนี้ อ่ะ เราเอากางเขนไว้นี่ครับ ผมขี้เกียจมานั่งเปิด เปิดไฟอีกรอบ คือถ้าจะล่าเดี๋ยวก็ให้มันมาเลย ไอ้โกเรียวได้เวลาแก้แค้นแล้ว แต่เราจะแก้แค้นอย่างมีสตินะฮะ เราจะไม่ใช้อารมณ์นะครับ แบบว่ามีธูปสิบอันก็จุดไปเลยสิบอันแบบนี้ไม่ใช่นะฮะ เราจะใช้แค่อันเดียวพอแล้ว แล้วเราก็จะไปจุดซ้ำซ้ำศพนะฮะ มาแล้ววะ เฮ้ย อยู่นี่ มาแล้วมาแล้ว นี่แน่ ไม่เปลี่ยนโมเดลเลยนะ เห็นไหม แอบครับแอบ โอเค เนี่ยเสียงมันดังกว่านะ เฮ้ย ใช่ป่าวะ เอาละไม่แน่ใจละ โอบาเกะไม่ใช่ แต่มันเกิดอยู่ที่เดิมตลอดนะตัวเนี้ยผมไม่เห็นมันย้ายเลย น่าจะเป็นโกเรียวแหละ ถ้าเป็นไมลิงเหรอไมลิงจะมีอะไรอะ ไมลิงจะต้องมี fingerprint ดิ มันไม่มีฟิงนะ ทุกคน ไมลิงจะมี เออ ใช่ไม่มีโกเรียวแหละ ไปแล้วเจอกัน เอ้ย นี่เลย นี่สำหรับแกกูเลี้ยว นี่แน่ เอาไปเลย ไทสติ๊กอัดแท่ง โอเค ไป กลับบ้านดีกว่า ไอ้โกเลี้ยว ในที่สุดข้าก็เจอแกสักที อ่าโกเรียวสวย ไอ้โกเรียวในที่สุดข้าก็ล้างแค้นเจ้าได้สักที โอ้โห แม่งหายไปนานเลย หายไปเป็นเดือนอ่ะตัวเนี้ย เกินเดือนด้วยซ้ำตั้งแต่ผมโดนมันตอกอ่ะ อื้อหือกว่าจะเจอตัว โอเคนะครับ รูปถ่าย เจ็ดสิบห้า ดอลนะฮะ เวลาที่ทำได้ก็จะเป็น สิบเก้า นาที สี่สิบ วินาทีนะครับ โอเค ประมาณนี้ ตอนนี้นะครับก็จะเหลือ Phantom กับ Hantu เท่านั้นนะฮะสองตัวในแบ็คลิสต์นะครับ แม่งกว่าจะเจอตัวได้ โอ้โห เป็นเดือนเลยนะ ตอนแรกผมก็ไม่มั่นใจด้วยว่าเป็นมันหรือเปล่า แต่มันเกิดที่เดิมตลอดไง ตั้งแต่แบบตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับ ก็น่าใช่มันแหละ เพราะว่าหลักฐานอื่นๆเราก็หาไม่เจอ หาไม่เจอเลยอะทุกหลักฐานเลย ไม่ว่าจะเป็น Spirit Box เอ่อ Spirit Box ใช่ไหม แล้วก็ Ghost Writing Freezing เนี่ยไม่เจอเลย Ghost Orb ไม่เจอ Fingerprint ไม่เจอนะครับ ก็น่าจะเป็น DOTS นั่นแหละ อ่า โอเค โอเคนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าชอบสไตล์การเล่นของผมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ โอเค ก็สำหรับวันนี้ ผมขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้ เจอปืน สวัสดีครับ